สวัสดีครับ สวัสดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างยนต์และช่างไฟฟ้านะครับ หลายท่าน หลายท่านก็ รถที่นานๆไปแล้ว อาจจะมี ข้อ กังวลว่า รถเราจะกินน้ำมันเครื่องไหม รถเราจะกินน้ำมันเครื่องไหมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น รถที่มีอาการ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลขึ้นไปแล้วก็เริ่มมีอาการหลวมแล้วนะครับ เริ่มสึกหรอแล้ว บางคนก็ใช้งานไป ห้าแสน หกแสน โลก็เริ่มสตาร์ทยาก เริ่มสตาร์ทยากแล้วนะครับ แล้วก็ควันขาว ควันขาวเกิดมาจากอะไรนะครับนะวันนี้จะมาสรุปให้ฟัง ควันขาวเกิดมาจากสาเหตุหลักๆก็คือท่อนบน ท่อนบนก็คือพวก พวกวาล์วพวกฝาสูบนะครับ การกินน้ำมันเครื่องและควันขาว ซีล ซีลก้านวาล์ว จะรั่ว อันนี้คือวาล์ว จะรั่ว จะรั่วลงไปที่วาล์วแล้วก็ไปเผาไหม้ ที่ กระบอกสูบ ถ้าตัวนี้เผาไหม้ไป แป๊บเดียวครับ ไม่นาน เครื่องร้อนแล้วก็หาย แต่ว่าถ้าควันไหลตลอดตลอดตลอด ก็คือรถคันนี้ หลวมแล้วนะครับ เครื่องหลวมแล้ว เครื่องหลวมแล้ว ลูกสูบก็จะ อ่า ลูกสูบก็จะดิ้นอย่างนี้นะครับ ลูกสูบ เพราะว่าแหวน แหวนสึก ปลอกสึก ลูกสูบสึก ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่คือ อาการลูกสูบสึก ส่วนมากลูกสูบจะไม่ค่อยเป็นนะครับ ถ้าน้ำมันเครื่องไม่แห้ง น้ำมันเครื่องไม่แห้งก็จะไม่เป็น ทำไม ทำไมรถถึง มีอาการหลวม เพราะว่า ท่านผู้ฟัง เคยเห็นไหมครับ ว่ารถ เป็นเหล็กหมดเลย รถนี่เป็นเหล็กหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลหรือเบนซินนะครับ จะเป็นเหล็กหมดเลย เพราะว่า เพราะว่า ตัวที่เป็น แหวน แหวนและปลอกสูบ ก็จะสึก สึกไปในการใช้งาน เพราะเหล็กมันสีดสีกันนะครับ น้ำมันเครื่องเนี่ย สำคัญมาก เพราะว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยจะยิง ยิงขึ้นไปหล่อลื่น ไม่ว่าจะเป็นประกับแบริ่ง หรือว่า ภาษาบ้านเราก็เรียกว่าชาร์ป ชาร์ปอบ ชาร์ปก้านนะครับ น้ำมันเครื่องก็จะไปรอ รอเลี้ยง หล่อลื่น หล่อลื่นไปนะครับ หล่อลื่นกระบอกสูบแหวน ถ้ารถเรามีอาการน้ำมันเครื่องขาด รถเรา ก็จะ มี อาการชาร์ปละลาย ชาร์ปละลายนี่ก็จะเสียงเคาะป๊อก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 นั่นคืออาการชาร์ปละลายนะครับ ต่อมาลูกสูบสึก ลูกสูบสึกนี่ก็คือเหมือนลูกเบรก ลูกเบรกหรือว่าลูกติด จะเป็นรอยนะครับ จะเป็นรอย เป็นรอยขีด ขีดข่วน นั่นก็คืออาการลูกสูบสึก และอุปกรณ์ต่างๆสึกหมดแล้ว ถ้ามีอาการน้ำมันเครื่องแห้ง เราอย่าเพิ่งไปสตาร์ท ถ้าเครื่องไม่เสียหายนะครับ เราอย่าเพิ่งไปสตาร์ท ให้เราเติมน้ำมันเครื่องขึ้นไป เราดูเกวัดน้ำมันเครื่อง หรือรถใครไม่มีก็เป็นไฟ ไฟรูปการน้ำมันเครื่อง ต่อมาเราก็จะมาดูทำไมว่าน้ำมันเครื่อง รถเราเนี่ยใช้งานไปเพิ่ง สองสาม แสนกิโล ยังไม่หลวม ยังไม่หลวมมาก ทำไมน้ำมันเครื่องกินแล้ว น้ำมันเครื่องขาดแล้ว น้ำมันเครื่องขาด ควันไม่ไหล สาเหตุมาจาก มาจากตัวนี้ครับ สาเหตุมาจาก อันดับแรก ฝาครอบวาล์ว ฝาครอบวาล์วครับ อันดับแรกมาจากฝาครอบวาล์ว ฝาครอบวาล์วมีหน้าที่ปิด ปิดแล้วก็ระบาย ระบายไอออกนะครับ ยางฝาครอบวาล์วเวลาสึก เวลา เวลาหมดอายุการใช้งาน ก็จะปริและแตกออกหักออกได้ นั่นก็คืออาการฝาครอบวาล์วรั่วนะครับ ต่อมาซีล ซีลตรงเพลาลูกเบี้ยว ก็บางทีก็อาจจะเสื่อมสภาพตามการใช้งาน แล้วก็แข็ง แข็งตัว ส่วนมากรถพวกนี้ก็จะเกิดกับรถที่อายุการใช้งานมาก หรือว่ารถที่ใช้งานจอดนานๆ ใช้ทีหนึ่ง จอดนานๆ ใช้ทีหนึ่ง อันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ แล้วก็ซีล ซีลคอหน้า หรือว่าซีลข้อเหวี่ยงหน้านะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นซีลอยู่ข้างใน ถ้าซีลตัวนี้รั่วก็ทำการเปลี่ยนนะครับ แล้วก็อย่าลืมซีลคอหลังนะครับ ถ้าเปลี่ยนตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนซีลคอหลังด้วย ไม่ยากครับ ถ้า ถ้าเรารู้จักนะครับ เรื่องรถ เรื่องอะไร มันไม่ยากเลย นี่ครับ จุดรั่วก็มีแค่นี้ครับ เราสังเกตดูก็ได้ เราลองหา หาลัง หาลังกระดาษ ปูรอบรอบ รอบรอบๆห้องเครื่อง สังเกตดูว่าน้ำมันถ้ามีน้ำมันหรือน้ำหยด หรือน้ำมันโซล่าหยดลงไปก็จะเห็น แล้วก็ทำการแก้ไขนะครับ ก่อนที่รถของท่านจะเกิดความเสียหายไปมากกว่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมาบอกแค่น้ำมันเครื่องรั่วได้ยังไง น้ำมันเครื่องรั่วได้ยังไงนะครับอ่ะลืมบอกลืมบอกอีก ลืมบอกอีกปัจจัยหนึ่งท่อยาง ท่อยางต่างๆเช่นรถรุ่นเก่าก็จะมี ตูดปั๊มหรือว่าปั๊มสุญญากาศ ก็จะเป็นน้ำมันเครื่องไปหล่อลื่นถ้าตัวนี้แตกผุแตกไปก็อาจจะ ทำให้น้ำมันเครื่องรั่วนะครับ สาเหตุที่น้ำมันเครื่องรั่วแบบนี้ก็คือ จุดรั่วซึมไม่เกี่ยวกับเครื่องหลวม ครับสำหรับวันนี้ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษนะครับขอโทษขออภัยเพราะว่าการพูดการจาบางทีผมพูดไม่เก่งนะครับ ถ้า คิดว่าสำหรับคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอให้ เพื่อเป็นกำลังใจเพิ่งทำคลิปติดตามให้กำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ กราบสวัสดีครับ